อ่ะมาสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม อันนี้เราอยู่ใน PROJECT BAKI 2 อีกแล้ว ก็สงสัยทำไมชอบเล่นเกมนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน มา วันนี้เนี่ยมันอัปเดตสไตล์เข้ามาใหม่ นี่ ippo boxing ไม่รู้ว่า ippo นี่มันมาจากอนิเมะเรื่องอะไรนะ ไม่เคยดู นะ เนี่ย ความพิเศษของมัน ก็เดี๋ยวอธิบายความพิเศษของมันก่อน นี่ ไม่ต้องกดต่อยนะ มันก็ยิงท่านี้ให้เนี่ยยิง มันตั้งท่าพร้อม อ่ะ ในท่าหนึ่งเป็นท่ากัน นี่เหมือนจะทำท่าหลบนะ แต่จริงๆมันเป็นกันแหละ เนี่ยกดบล็อกเนี่ย วิ่งมันก็ทำท่านี้ไปเลย นะ เริ่มรีวิวเลยดีกว่า โอ้โห เสียงมีเดียเปิดขนาดนี้เลยเหรอ นะ โอเค มา เลือกคลิกต่อยธรรมดาก่อน ต่อยหนัก อัปเปอร์คัตนะ อ่ะฮะ ท่าแรกเนี่ยจะเป็นการหลบ หลบนะ หลบ หลบแล้วก็ตีสวนไป ไม่จำเป็นต้องให้ศัตรูตีก่อนนะ คือเราหลบ หลบแบบธรรมดา เราก็ต่อยสวนเหมือนกันนะ ไม่ต้องให้ศัตรูต่อยก่อน ดู นี่นี่นี่ นี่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 เนี่ย เราจะตบสวนไปอย่างนี้นะ ทำ damage ก็โอเคอยู่ ท่าที่สอง River Blow ท่าแบบต่อยท้อง เนี่ย ต่อยท้อง ปาบ เนี่ย อันนี้เป็นมอนเริ่มต้นไม่รู้ทำไมมันบั๊กหรือยังไงมันเลยเดินได้ ถ้าเป็นธรรมดามันคงจะเดินไม่ได้นะ ท่าที่สาม Turtle เป็นท่าเคาน์เตอร์ นี่ ต่อยสวนไปเลย ศัตรูที่โดนต่อยติดออร่าเหมือนเป็นร่างเงาสีแดงๆ แล้วก็ปลิวไปเลย ท่าที่สี่ determination อ่ะดู ปล่อยให้มันต่อยไป ซึ่งมันเป็นท่าฮิวนะ ท่าฮิว อ่ะ พอกดปุ๊บ นี่ มันจะ ให้เลือดเรามา ซึ่ง cooldown 7 วิ cooldown ไวเหมือนกันนะ cooldown ได้7 วิเลยนะ ถ้าสุดท้าย เกิดกาเซลหรือกาเซเล่ น่าจะกาเซลพันนะกาเซล ถ้าพุ่งไปต่อย นี่ เลือกทิศทางก็จะต่อยหลังต่อยหน้าไปเลี้ยวได้อะ พุ่งเลี้ยวได้อะ อ่ะ เดี๋ยวโชว์อีกรอบหนึ่งท่าแรกหลบแล้วต่อย อ้าว ทำไมไม่ เอ้า what the fuck เนี่ยหลบเนี่ยต่อยเนี่ยไม่ต้องศัตรูไม่ต้องต่อยก่อนนะ เราก็ต่อยไปเองไปดูท่าสองเลยหรือว่าโบ นี่ เนี่ยครับผมเนี่ยมันจะมีเสียงบล็อกด้วย อ่ะเนี่ยเรากดบล็อกดูเนี่ย เนี่ยมันจะมีเสียงบล็อกแล้วมันก็ทำการศัตรูทุยทำการเราแตกได้เหมือนเดิมนะ เนี่ย อ่ะถ้า turtle นี่เคาน์เตอร์ ท่าที่สี่ก็ฮิวตัวเองนี่ determination ท่านี้ กาเซลพัน เลือกเลง พุ่งเนี่ยพุ่งนี้ได้อ่ะ มาดูท่าแรกใหม่ นี่เนี่ยหลบแล้วก็ตีสวนไป นี่มีแค่นี้ อย่างแรกเลยมาสอนวิธีหากันเลย มา อย่างแรกให้เราไปโลกที่สอง ก่อน เดินไปโลกที่สอง เดินไปตรงนี้แล้วก็กดเข้าโลกที่สองใช่ไหม โลกที่สอง ไป อ่ะเข้าโลกที่สองมาก็ไปที่ยิม ไปเปิดปุ่มเพลงทำไมล่ะ อันนี้นะโอ้ปิด setting เสียเว้ย นี่โลกที่สอง นี่คนสอนสไตล์อยู่นี่ฮิปโปเนี่ย ฮิปโปเนี่ย ippo boxing quest แรกที่เขาจะให้ทำนั่นก็คือให้เราเนี่ยกด เนี่ยตีเนี่ยเราต้องทำแบบเนี้ย เนี่ย ทำแบบเนี้ย ก็ตีหนักแบบเนี้ยไปเรื่อยๆ ไม่รู้ว่า นาน ไม่รู้ประมาณเท่าไหร่เหมือนกันนะ แป๊บนึงนะ ผมกลับมาแล้วเมื่อกี้มันแหลกมีเกิดข้อผิดพลาดแหลกอีกเล็กน้อยนะถ้าผมหลุดเกมเข้ามาใหม่ละเนี่ยซื้อตั๋วนี้มาเนี่ย เห็นกระสอบทรายนี้ไหมเนี่ยเรากดต่อยหนักไปครับผมเนี่ยกดต่อยหนักไปเรื่อยๆน่าจะประมาณ100ทีนะถ้าผมจำไม่ผิดนะ100ที ถ้าทำครบ100ทีเนี่ยก็ กลับไปโลกแรกครับผม เซิร์ฟอะไรเนี่ย เซิร์ฟชิคาโกโอเคชิคาโกยูไนเต็ดสเตท เอาจริงๆเราไม่ต้องกลับโลกแรกก็ได้นะ เราจะแบบไปทำวิธีขั้นตอนต่อไปแบบง่ายๆเลยก็แบบมา วิธีต่อไปนะให้เราไปเข้าคุก นะเพราะเราต้องใช้สไตล์นึงที่อยู่ในคุก มันชื่อว่าพิกอาบูมวย พิกอาบู ปีน นะผมหาวิธีเข้าคุกก่อน เนี่ยมี เนี่ยที่เข้าคุกนะผมเนี่ยฆ่าคนใส่ทักซิโด้เนี่ย เอา โอ้ฟรี ต่อยท้องเลยทีเดียว เนี่ยตำรวจก็จับเรา แล้วเราก็ถูก teleport ไป เนี่ย Arizona State Prison เนี่ย นี่ครับผมพอเราเกิดมาตรงเนี้ย โอ้ยไม่โหลดนี่เรามาอยู่ตรงหน้าประตูนี้ เดินมาทางซ้ายนะผมเนี่ยเราจะเห็นทางรูตรงเนี้ยเราก็ลงไปเลย ให้เราเดินมาทางขวานี่ cafeteria นะผมลงอาหารไปแล้วก็ไปลงอาหาร ไม่น่ามีใครมาหาเรื่องเนี่ยนี่ครับผม ถึง Peekaboo Boxing จะอยู่ตรงนี้ครับผมไปกับ Iron Michael stat ที่ใช้ก็ 1,399 strength ค่าพลังป้องกันน่าจะ 1,399 strength เหมือนกันนะครับผม ความเร็ว 1,499 ค่าความฉลาด 1,299 นะครับผม ถ้าจำไม่ผิดนะ กดเรียนไปนะครับผม พอเรา เรียนมาเนี่ย อันเนี้ยเราก็ต้องกลับไปโลกแรกนะกลับ มาคราวนี้กลับมาที่โลกแรกแล้วนี่ นะครับผมเกิดหลังจากที่เราเอา Peekaboo Boxing มาแล้วนะครับผมนี่แล้วก็มาตรงนี้ ไปที่โดม ไปที่ โดมเนี่ย โดมเหมือนคลิปที่แล้วเลยที่เอา Scorpion อ่ะ มันอยู่ใกล้ๆกันเลย นี่ ให้เราเดินไปเลย นี่ผม Scorpion แล้วก็ตรงนี้นี่ เลเวล3ใช้โด boxing อ่ะเรากดสู้ด้วย Peekaboo Boxing นะเราต้องชนะใช้โดยใช้ Peekaboo นะผม สไตล์ในคู่เมื่อกี้นะ ชนะเสร็จเนี่ย ยังไม่จบนะ เพราะเราเนี่ยจะต้องใช้ Peekaboo Boxing เนี่ย ค่าสไตล์เดียวกันนั่นคือ Peekaboo Boxing เหมือนเดิมมาแหละก็ แลกกันฆ่ากันนะ ต้องไปฆ่าบนในนี้นะ ฆ่าบนโลกฆ่าในโลก2อ่ะไอตรงแบบสนามมวยในยิมอะครับผมไอ ตรงนั้นแหละ พาไปดูดีกว่าโอ้ย ตัดฉากเลยแล้วกัน อ่ะตัดมาที่ยิมในโลกที่2นะ เนี่ย นี่ครับผมนี่ขึ้นมาตรงเนี้ยนี่ตรงนี้ขึ้นมาบันไดตรงนี้นะขึ้นมาตรงเนี้ยแล้วก็ให้คนที่ใช้ Peekaboo Boxing เหมือนกับเราเนี่ย เนี่ยให้เราใช้ Peekaboo Boxing เนี่ยฆ่าคนที่มีสไตล์เหมือนกับเรานะ พอ ฆ่าแล้วเนี่ยแค่นี้ก็ได้แล้วครับผม ให้ฆ่าคนสไตล์เดียวกันแค่นั้นเอง ฆ่า Peekaboo เหมือนกันอ่ะ ก็ได้ title มา Featherweight Champion นะครับผม แค่นี้ก็ได้แล้วคุยกับ ippo เพื่อเอาสไตล์ได้แล้วนะครับผม เนี่ยก็คุยได้แล้ว สำหรับการรีวิวก็ มีเท่านี้นะครับผม Good night เอ้ยแต่วันนี้มันตอนเช้านี่หว่าไอ้บ้าช่างงั้นแล้วกัน Good afternoon แล้วครับผม Good